สวัสดีครับโตโต้นะครับ วันนี้จะมาแค่คนเดียวเนื่องจากคุณบอลลูนไม่ว่างที่จะมาร่วมรายการด้วย วันนี้ขออนุญาตฉายเดี่ยวกันเลย และคลิปนี้ครับ นี่เลยเราได้ iPad Pro หลังจากที่ได้ iPad Pro มาแล้ว มีความภูมิใจนำเสนอครับแอปพลิเคชัน Keynote แอปพลิเคชัน Keynote เนี่ยครับ มันจะคล้ายๆกับโปรแกรม PowerPoint ที่พวกเราคุ้นเคย ลองติดตามกันเลย
ก่อนอื่นเลยเปิดแอปพลิเคชัน Keynote ขึ้นมานะครับ เป็นสีฟ้าเห็นไหมอยู่ด้านล่างหลังจากนั้นกดเครื่องหมายบวกเลือกหน้าต่างที่เราใช้เป็นธีม วันนี้ขอเป็นธีมขาวๆเปล่าๆแล้วกัน เพราะว่าเราจะสร้างอินโฟกราฟิกขึ้นมาเอง ก็ลบสิ่งที่ไม่จำเป็นออกทั้งหมดก่อนเลย เสร็จแล้วหลังจากนั้นกดตรงแปรงด้านบน เปลี่ยนสี background ก่อนเลย เอาสีที่เราชอบ จากนั้นก็ลองดูซิว่าตัวแอปพลิเคชันมันมี อะไรแนบอะไรมาให้เราบ้าง มาดูกันดูมีทั้งกราฟที่เป็นแบบ 2D เป็นแบบ 3D เป็นกราฟที่น่าสนใจมากนะ นอกจากนั้น clip art ที่มันมีให้เนี่ย มันยังเป็น clip art แบบรูปทรงปกติ รูปทรงเรขาคณิต พวกสิ่งของต่างๆ มีทั้งรูปสัตว์ เป็นพวกธรรมชาติ อาหาร สัญลักษณ์ การศึกษา ศิลปะ วิทยาศาสตร์ ผู้คน สถานที่ รวมไปถึงกิจกรรม แล้วก็ขนส่ง อาชีพ และก็สิ่งอื่นๆด้วย อ่ะ พอดูเสร็จแล้วหลังจากนั้นเรามาดูกันที่ฟังก์ชันในส่วนของข้อความก่อน เราสามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปได้เลย พอพิมพ์ข้อความไปเสร็จแล้ว เราสามารถจะแต่งข้อความเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นขนาดสี หรือว่าตัวหนาตัวบางเนี่ย เราสามารถจัดสรรได้ตามความต้องการ รวมถึงสามารถใส่ฟอนต์ต่างๆ เข้ามาได้ด้วย อ่ะ ลองปรับสีกันดู เอาสีที่ชอบ ลองหาธีมที่เราชอบดู พยายามทำให้เหมือนกับเป็นธีมเดียวกัน อย่ากระโดดไปกระโดดมา สามารถไปหา reference หรือว่าหากราฟิกที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตได้นะ เราเอามาทำล้อเขาได้ อย่างในคลิปเราจะทำเป็นอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับโปรตีน ก็ลองดูไม่แน่ใจในส่วนของไวยากรณ์คลิปนี้นะ เพราะว่าเหมือนกับความตั้งใจคือต้องการทำเป็น 4 วงกลมที่เกี่ยวข้องกับโปรตีน อ่ะ มาเสร็จแล้วปุ๊บ มาทำเป็นวงกลมก่อนเพื่อทำเป็นธีมของเรา หลังจากที่เราทำเป็นรูปทรงวงกลมเสร็จแล้วเราก็เลือกสี หลังจากนั้นเราก็ปรับขนาดตามความเหมาะสมทำเป็น 4 อันตามที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็ลองเปลี่ยนสีปรับสีให้สวยงามดู และหลังจากนั้นปรับขนาดให้ได้ไซส์ที่ไม่เล็กเกินไปหรือไม่ใหญ่จนเกินไป เรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นครับเราก็สามารถเอาพวก clip art ที่ทางแอปพลิเคชันมีจัดสรรวางได้เลย ในหัวข้อของเราจะพูดถึงเรื่องโปรตีน เพราะฉะนั้นเราจะเอาพวกสัตว์ที่เรากินเป็นอาหารบ่อยๆ เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว รวมไปถึงเนื้อปลา เป็นวงกลมที่เกี่ยวข้องกับโปรตีนนั่นเอง และหลังจากนั้นก็มาตกแต่งเป็นคำอธิบายเพิ่มเติม ลองดูว่าเราจะใส่อะไร เอาคำที่เหมาะสม อย่างแรกเลยจะเป็นพวกหัวข้อ เราใส่หัวข้อไปก่อน อย่าง pork ก็คือหัวข้อของเนื้อหมูเนี่ย เราก็จะมาปรับแต่งให้สวยงาม ลองเลือกสี สีที่เป็นธีมเดียวกันกับวงกลมที่เราเตรียมไว้ ลองดูก็คือเราจะไม่ทำโดดธีมจนเกินไป ก็ลองหาสีที่เป็นสีเดียวกัน หรือว่าโทนที่ใกล้เคียงกัน หลังจากนั้นเราก็ลองปรับข้อความปรับหัวข้อให้มันล้อไปกับวงกลมเหล่านั้นที่เราตั้งไว้ พอเสร็จแล้วเราก็ หาคำอธิบาย มาใส่เพิ่มเติมคำอธิบายเพิ่มเติมเนี่ยมันจะช่วยอธิบายให้กับตัวสไลด์ของเราให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นกำหนดคำอธิบายเพิ่มเติมเข้าไป ขนาดของมันก็จะไม่เล็กเกินไปหรือไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ที่แน่นอนคือมันจะต้องเล็กกว่าหัวข้อที่ตั้งไว้ และหลังจากนั้นเราลองมาปรับตำแหน่ง ปรับขนาดให้เหมาะสม ปรับความสวยงาม หลังจากปรับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำในส่วนของการโยงเส้นเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างวงกลมกับข้อความ ในคลิปนี้ขอเลือกเป็นสไตล์ที่เป็นจุด เพราะว่าเราจะทำแอนิเมชันเป็นการเดินจุดจุดจุดไปเรื่อยๆ คล้ายๆกับการเดินทางตามแผนที่ ก็เลยจะทำเป็นธีมนี้ ในส่วนของเส้นเนี่ยเราก็จะทำเส้นให้เชื่อมโยงกับข้อความ เส้นมันจะต้องเป็นลักษณะสีเดียวกัน หรือธีมเดียวกันกับวงกลมกับข้อความเช่นกัน หลังจากที่ได้แล้วเราก็ปรับขนาดตามความเหมาะสม แล้วก็พยายามดูทิศทางด้วย เพราะว่ามันจะมีผลในส่วนของการทำแอนิเมชันพอได้แล้วหลังจากนั้นเราก็จูนไป ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ ปรุงไป และนี่คืออินโฟกราฟิกที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ต่อมาเราจะทำเป็นแอนิเมชันก็คือการทำให้อินโฟกราฟิกเนี่ยน่าสนใจด้วยการขยับหรือการทำเป็นสไลด์นำเสนอให้น่าสนใจนั่นเอง กดไปที่ Animate แล้วเราก็เลือกแอนิเมชันที่เราจะทำกับข้อความเหล่านั้น Build in Action แล้วก็ Build out Build in เนี่ยก็จะเป็นข้อความตอนเข้า ก็จะมีรูปแบบเยอะแยะมากมาย เลือกเอาที่เราชอบ หรือว่าเลือกอันที่เหมาะสมก็ได้ ลองกดไล่ไปเรื่อยๆ แล้วเราลองดูทีละอันจะได้รู้ว่า เอ๊ะ เราชอบประมาณไหน แล้วเลือกเอามาสักอันหนึ่งให้มันสวยงามแล้วกัน อ่ะ พอเลือกได้แล้วก็กดปิด แล้วก็ไปที่ข้อความถัดไป ทุกๆอันเราจะให้มันหน่วงเวลาคือ 1 วิ ไม่ช้าเกินไปหรือไม่เร็วจนเกินไป มาดูข้อความที่ 2 กันต่อแล้วก็ทำเหมือนเดิม หลังจากที่เราเลือกอันแรกไปแล้วอ่ะ มันจะมีshortcut โผล่มาทางด้านซ้ายมือ ก็จะทำให้เราสามารถกดใช้งานได้ง่ายขึ้น อ่ะ หลังจากนั้นมาดูที่วงกลมกันต่อ วงกลมอ่ะไม่อยากให้เหมือนกับตัวข้อความด้านบน เราก็จะหารูปแบบอื่นมาใช้ ก็เลือกเป็น dissolve หลังจากนั้น ตัว object เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเฮ้ย drop เนี่ยก็เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะ เอาเป็น drop แล้วกัน แล้วหลังจากนั้นอีก 3 อันที่เหลือเราก็จะทำล้อธีมเดียวกันเหมือนกันไปนั่นเอง มันจะมีshortcut อยู่ทางด้านซ้ายก็ทำให้เราสามารถเซตค่า animate ได้ไวขึ้น และนอกจากนั้นตัวฟังก์ชันของเส้นมันจะสามารถใช้คำว่า line draw ได้ line draw ก็คือการเดินเป็นจุดๆ ตามที่บอกไปตอนต้น มันจะทำให้ movement ของคลิป หรือว่า movement ของการนำเสนอของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยที่เริ่มจากวงกลม แล้วก็เดินตึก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 ไปที่ข้อความของเรานั่นเองที่เราเตรียมไว้ ก็set up ให้ถูกต้อง และหลังจากนั้นก็ทำให้ครบทั้ง 4 อัน ระหว่างนี้เราก็ล้อธีมกันไปนะครับ ก็ปรับ direction ให้ถูกต้องแล้วกันว่าจะโผล่ไปทางด้านซ้ายหรือโผล่มาทางด้านขวา ปรับเอาที่ถูกต้องตามทิศทางที่มันขึ้นมา จะได้ไม่ดูตลกเกินทำให้ครบทั้ง 4 อันเลย พอเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่จบนะฮะ ไปกดที่ตัวด้านบนตรงกลางที่เป็นจุดกับเส้น เราจะเลือกลำดับของการโชว์ ก็คือในที่เนี้ยเราจะเลือกเป็น after ให้หมด ปกติเราจะต้องคลิก 1 ครั้งหรือกดหน้าจอ 1 ครั้ง เพื่อให้ข้อความหรือว่า animate อันถัดไปทำงาน แต่เราเลือกเป็น after แทนก็คือ หลังจากที่ 1 ปรากฏ 2 ก็จะมา แล้วก็เลือก after ทุกอันไปเลย มันจะทำให้หลังจาก 2 มา 3 3 มา 4 4 มา 5 โดยที่เราไม่ต้องกดเลย มาดูคลิปตัวอย่าง
ยังไงบ้างครับหลังจากที่ดูวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการทำโปรแกรม Keynote อย่างง่ายๆ เพียงแค่ว่าคุณมีไอเดียหรือว่าไป search ใน Google เพื่อหาเป็น reference ได้ แล้วเอามาทำสไลด์นี้เพื่อให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นได้ เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นมืออาชีพ ไม่จำเป็นต้องวาดได้ เพียงแค่ว่าเรามีไอเดียมาเราก็สามารถใช้แอป Keynote เนี่ยสร้างสรรค์สไลด์ออกมาให้น่าสนใจได้ยิ่งขึ้นครับและในช่วงนี้นะครับหลังจากที่โรงเรียนหลาย ๆ โรงเรียนก็ยังไม่สามารถเปิดเทอมได้ทำให้คุณครูหลาย ๆ ท่านนะครับก็จำเป็นจะต้องทำสื่อการเรียนการสอนผ่านทางระบบออนไลน์ นี่เลยเป็นตัวตอบโจทย์ได้ดีเลยครับ iPad Pro 2020 เนี่ยเราสามารถสร้างสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ยิ่งครูทำสื่อการสอนได้น่าสนใจมากเท่าไหร่ เด็ก ๆ หลาย ๆ คนก็จะมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้นครับ iPad 2020 มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ศูนย์บริการ True Apple Store ใกล้บ้านท่าน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กับช่อง Galaxy Podcast กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางเรา แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Go Saw สวัสดีครับ